วันนี้คนสวยกินอะไรคะ หืม คนสวย คนสวยไม่มีฟัน คนสวยกินถั่ว ถั่วแดง ข้าวโพด แล้วก็ลูกเดือย อืม อย่างนี้ยังกินเองได้อยู่ อืม ได้ไหมลูก กินเองได้ก็กิน อันไหนกินไม่ได้เดี๋ยวปั่นให้ อืม โอ้ นางสารไม่มีฟัน อย่ากลืนลงไปอย่างนั้นนะ ติดคอนะลูก อืม ได้ไหม ได้อยู่แหละ อืม ปั่นให้ไหม เอาปั่นละเอียดไหม เดี๋ยวรอบหน้าปั่นให้ อืม ฟันไม่มีราคา อืม พยายามเข้า อืม หัดกินเอง ไม่ได้หัดกินเองหรอก อยากให้กินเองก่อน ถ้าไม่ไหวเดี๋ยวแม่ปั่นให้นะ แต่เมื่อวานใส่ให้อย่างนี้ถ้วยนึงก็กินหมดนะ อืม เพราะว่ากินกล้วยมาสองวันละเปลี่ยนบ้าง นิ่มๆ อืม อิ่มแล้วเหรอลูก เอาปั่นไป เอา อะไร ไม่อาบน้ำสักทีเลยขาม หืม อืม โอ้เก่งนี่หว่า กินเองเก่งนี่หว่า ฮะ คุณยายมะขาม จะเป็นคุณยายหรือเปล่าเนี่ย แปดขวบแล้วเนี่ย โอ้มืด มะขามคนสวย กินยัง ปั่นไหม อ่ะ กิน มัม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  อิ่มแล้วเหรอ อิ่มแล้วเหรอคะ นี่ นี่ก็ซื้อแบบในเซเว่นก็คือจะเป็นถ้วยมันจะมีถั่วแดง มีข้าวโพดแล้วก็มีลูกเดือย อืม แต่เดี๋ยวปั่นเพิ่มให้ เอ้า โอเค อิ่มละ